อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับเอ้อซาวด์ มิวสิคเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
นะมาทำอาหารการกิน เห็นยังกิน แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เออ
แกงหน่อไม้สาง
แกงหน่อไม้สางใส่เห็ดปวกมาติ
ใช้ของเก่ามีอย่างนี้
ใส่ใส่เบิดนี้คืออีแซฟเนาะเห็ดอ่ะ
บ้าไปอยู่ให้พุ่นแล้ว
เอ้ย
ของเก่า
สามมือที่ เหล็กๆข้างๆมึงมีดิ
ฝั่งนี้ก็
เมียงแล้วเหล็กที่เอาเหล็ก
ฝั่งนี้เห็ดหน่อไม้เออ
ตัวห่างๆ
อีกฝั่งนี้เขาเห็ดหยังส้มตีนเห็ด
เราได้บ่ได้ไปของเก่าเฮาตู้พาไปพุ่นที่ไปปากคุมปากคำพุ่นที่
ก็ไปตัดข้าวหมดนะ
อืมอันนี้เขาซ่อมตีนเห็ด
ไปพุ่นแล้ววะ
เจ้า
แล้วบางพ่อเอาเด้
อยู่กับมวยใหม่กับผู้ใหญ่ปอบเล่นนี่มีกันดู ทำวะ
เหลือมันกัดคอ
ไปซองมือคักซองมือเนดิ
ก็ไปนำหวยมือนำหวยเม้นให้โอนำโอนำหวยเม้นไปอยู่ก่อน
นำหอยเม็ดกันเม็ดเข้าห้ำ
เออ
เราไปเงยมันใส่มันอยู่คนละห้ำกันนะไปเงยไปเงยมาไม่ไปเงยโลโลมาแล้ว
เทนะ
เอามัวได้ไปนำข้าวเจ้าเมื่อคืนเนี้ยคือกินได้แลนนี่มีคือกันนะเมื่อคืนเนี้ย
เขาเห็นบางสาวเนี่ยดิ
เช้าเนี้ย
อืมโอ้
ยิก
โอ้รอดเลยนะบอยผมไม่เลี้ยง
เห็นแล้วตีแล้วเตะไก่นะกูไก่ไม่ให้เห็นแล้วตี
อยู่ไหน
ตาเอาไก่ไม่ให้นะ
ผู้ลีนะ
เอาหมาข้างทางมีตัวดอกไม่เนี่ย
ตัวนึงตัวใหญ่
ถามไอ้ถามโรบุเนี่ยมีตัวดอกไม่ก่อน
เห็น
ได้มาเนี่ยมีตัวดอกไม่เนี่ย
ห้ามเอ้
โคไก่ตีตัวแม่กูก็บอกให้เว้ย
ห้องหยังห้องมีนะ
บอกวางห้องห้องใส่เห็ดกันเป็นตื้นมาเลย
โอ้
อืม
เอาไก่ตีตัวให้มีตัวเขา
น้ำขี้มือ
อืมน้ำขี้มือเห็นน้ำอันน้ำอันนี้คือคือหยังน้ำยานาง
เอา
เออ เอ๊ะภาษาไทยเขาเอิ้นว่าทวันเขียวเนาะเออ
งานเมื่อคืนค่อยจับ
เรียกว่า
บ้าไก่เหรอเอาไป
ไก่มาตีเลยมาข้าวต้มเลย
แลนนะ
ข้าต้มเลยพอทันอีกห้าร้อย
มุ่งมันเคยขวดดูใดเคยลงออกดูใด
นี่ดิโอเคสักเดียว
เห็ด
ไอ้ตรงนี้
เห็ดนี่เขาเจ้าซ่อมตีนมาแล้วบ่แม่นตีนเนี่ย
สมมาแล้วจะเอาให้ไผ่แท้ไง
แม็ก
เฮ้ยจะเอาให้ไผ่คือให้คนแบกมา
เอาปากมามันซิม
โอ้โห
มาเชื่อมาเอา
กบจัดการแบงคาแบก
มันได้หลายจังพริกไหมครับ
โอ้กระตากลัววะ
สองคน ตาใหญ่หนึ่งกับผู้ใหญ่ป๊อบ
ตาลุงนั้น
เอาหุ่นเอาหุ่นเดี๋ยวมาหุ่นให้มึง
กูบ่รู้อยู่ในหงบอกกูนะว่า แบกมาตั้งไกล
ไม่ได้ให้แต่มั่ว
เขามาเอาก็ให้เขา
อืม
มันก็ออกหลายส่งมันนะเห็ดนะอันดำ แต่คนมันหลาย
ใช้อีกบน้ำอ่ะ
อ๋อแล้ว
อัน
เขียวแล้วนัวแล้ว
อันงูเยานะจุดไหน
แปรเดียวสิบสี่คนเนาะ
เมื่อคืนนี้บัว สิบสี่คนเลยหรือ
ก่อนโอ้นี่ก็
ปอกปอกหน่อไม้ไปแล้วแค่ฟังคุยอยู่นี่แล้ววะ
แค่แค่แค่ไข่นะ เอาไปเลย
อันหลายเติบเลยเนี่ยนี่ก็จีนะโอ้ยปัดนั้นหลายเธอลูกเรานะ
ผล วางให้
เออ
เอา เอาเอา
ไปได้เป็นนึงนะบ่
เออก็พูดว่าแต่นั่น เรื่องฉันนะ ฟันลายมันก็ออกเบิดเนาะเว้ยเนาะ
ค่ากิโลย้อนเนี่ย
โอ้อีลี่นี่เนี่ย
รูปแต่ดินก็พอแล้ว
ขูดออกขูดออกขูดออก
เอ๊ะมือมันสั้นโอ อย่าแก้สั้นมาให้มันนะนะ
เดี๋ยว
เออ
โคตรลายให้เรา
ไม่เป็นผู้แดงแข่งแล้วแล้วนะ ต้องไปแข่งแล้วต้องไปแข่งแล้ว ต้องไปแข่งแล้ว
เดี๋ยวจากมันดูต่อยานะ
แม่หลังเดี๋ยวนี้มีวางไฟกันเลย
โอ้ยสองคนพุ่นไปยิงใกล้กันให้ได้บนนะให้เก็บยอดกินนาคไปลามใกล้ว่าก่อนละ
ผู้แดง
ตะทีกับตะเป็ด
บาทนี่ก็ซีทำการแกงหน่อไม้แล้วครับ บาทที่นี่ อันนี้ก็เห็ดเห็ดโคนหรือเห็ดปวกนะครับ ก็แกงใส่หน่อไม้ อันนี้จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ อันนั้นเป็น เห็ดหูหนู อันนี้หูหนูป่านะไม่ใช่หูหนูซื้อนะเนี่ย อันนี้หูหนูป่าจริง ๆ เลยนะครับ นี่อันนี้ของแท้เลยนี่ เก็บมาจากป่ามีแต่ของป่าล้วนๆเลย อันนี้ก็ของป่า อันนี้ เผินหน่อไม้ซางสิเหรอ
หน่อไม้สาง
อ่าแหน่งมันบ่แหน่งหน่อไม้ซาง
หน่อไม้สาง
อันแรกก็ตำหน่อไม้ให้ละเอียดก่อนว่าซั่น เห็ดหยังเห็ดปวกคือกัน
เออว่า โอ้ย
ยัง
ไปชื่อน้ำมันก่อน
เอาใส่เอาใส่แล้วก็ให้ตั้งแต่ต่อครับพ่อครัวครับ
ตำครับต
อ่าแล้วก็ตำเอ๊ะแกงเป็นนอนนี่บ่ได้ติหือตีเข้าหาเดียวเลยเนาะเออ
เกี่ยงแล้ว
คันเอาใส่เป็นนอนี่คืออีโอ้สวยอีจืดแล้วเนาะ
อืม
ตำให้ละเอียดละเอียด
ตำต้นตำเป็นต้นคลูขึ้นเลย
เออ จะจะสู้เอาไปละเอียดไล่ได้ล่ะ เราก็ค่อยๆตำไปตำจนหมดนี่นะครับ
เสียไปไม่สั่งก็นิ่ง นมกำลังยกนะนมนะ
ปกติทุกปีจะไม่ได้กินแบบนี้นะครับเดือนเมษานานๆทีจะได้กินทีหนึ่ง ก็ซอย ซอยแล้วก็ตำตำไม่ต้องละเอียดมากละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครมีฟันเคี้ยวนะครับ มันอยู่ที่ฟันนะครับ ใครฟันดีก็ เอ่อเอาแบบนี้ก็ได้หรือหยาบกว่านี้ก็ได้ถ้าใครไม่ค่อยมีฟันก็เครื่องปั่นเลยครับ ปั่นให้เละๆเหมือนโจ๊กหลอดดูดเอาครับ <laughs>
โอ้น้ำมันเลย
เออ
โอ้ไปเจ็บเผ็ดกับประกวดกัน
นั่น
มามาเลยนี่นี่กันจัง
<laughs>
เอาใหญ่ปอไปเบิ้งก็ไปเบิ้งถ้ำย้อนตายเห็นหอยเม็ดลงครับ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ถ้ำหน้าถ้ำมา หน้าถ้ำก็มีมีเนาะมันเนาะ
ของเก่าบ้านนี้นะ
เนี่ย ของเก่าให้เข้าไปเบิดแล้วถึงวัน
ดีแต่บ่เห็นดีแต่บ่เห็นช้างอีกอีตายอีกนะเห็นแต่หอยช้างใหม่ๆเลย
แดงไปเห็นเลยนะ
โมเมนต์มันมาแต่เมื่อคืนนี้ติ
ไอ้โอมันออกมาหาน้องเขาก็ไอ้โอ
นี่ก็ก็
เฮ็ดอ่ะ ย่างนำทางมาเป็นจีเป็นจีอยู่เลย
บอกไหมเอาบักนี่บ่ได้หลับได้นอนสิ
ฮะ
มึงเห็น
เอามันเมามันก็นอนแล้วเนาะ
โอ
โอ้
้
โอ้เข้าไป
โอ้ เนี่ยโอ้
ยังกัน
เต็มตานะนะจากโลบูจากเต็มตานะ
กี่บ่
กีปกกีอย่างก้นแดงกับปกปากเลย เต็มหมดดิ
ติดตาพอดีเดียว
ไอ้ผมห้ามือตาแล้วมีดีกีเนี่ย
ไปอีกดูเลย
ไอ้โอก็ไปหาเหรียญกว่า ยิงจังอะ
ย้อนย้อนลงไม่เห็นหอยเม้นละ
เดี๋ยว
เออน่ะพอพอเอาปืนไม้เขาอมไป ยองมึงห้ามในหมอยลงไปสิได้ นอนตัดหูห้ามอยู่คาลาดมาคง อยากให้บักอยู่เพื่อไปลงข่าวเนี่ย แต่แตกตากันหมด
แตกแนวเมื่อคืนนี่ก็อยากโลลาโลลาอยู่เอาเป็นอย่างกระโดด
อีทอดมันอยู่เบอร์นั่นไปอยู่ไหนเนาะวะ หัวขวดกันเนอะมีไอ้ปอหัวกับแก๊กเสียวอยู่ห้ำเลย มีแล้วเข้าไปแล้วจะเลี้ยวเลยคน
นี่ก็ไปเขามีดิ
โอ้มีมันก็ไปเขามีมันยัดตายเขา
บัดทีนี้ก็ ใส่เครื่องครับผมตามเครื่องแกงมีอย่างแหน่หอมแดงเกีย
อืมจิก
บักพริก แล้วก็ตะไคร้ เฮ็ดแบบลาวๆครับผม บ้านๆเอ๊ะแล้วมันนี่คือแกงหน่อไม้ตลาดบ่ละหือเอ๊ะ
บัว
บ้านไทยบ้านมันนะครับอันนั้นก็ใส่หม้อ ในหม้ออันนั้นมีอะไรบ้างมันก็
ก้อนไม้
เป็นมีหน่อไม้ อยู่ในหม้อ
ไม่ได้เล็งแจกขึ้นเลย
เลี้ยงบ่ขึ้น
ออกไปข้างนอกเพื่อทางเลยนะ
ฝั่งนี้ปิ้งไก่ไว้ท่านโนนน่ะนี่ไก่บ้านครับไม่ใช่ไก่ป่าได้เนี่ย ฮะ โอ้ยยูทูบเบอร์เห็นมีก็เล่นกินเนอะบ่ห่วงฮอตกองเกิงแล้ว เอาชีวิตก้อนแล้ว
เห็น
มีตัวบักไงเว้ย
เห็นเห็นหัวสร้างก็หัวแหงแล้วเตี้ย
เออ
มาเดี๋ยวสร้างนะลงครับ
แม้แต่สร้างเดี๋ยวหน้าเลี้ยวหลังอย่าสู่มาเด้อ
มาดูเนาะท่ามห้าบัก โคท่ามห้าจัง
ผงบ่ใหญ่หรอกเบื้องทรง
บ่ใหญ่บ่ไร
ยันแต่ตัวเดียวเพราะว่ายังมาแต่ลงเข้ามาเห็น เห็นหอยเดียว
เฮ้ยมันขึ้นมาหอยอีหอยขึ้นมานะ
อืม
มึงเฮียเย็บหัวกันนี่เจ้าวะ
เฮีย
มันมีหอยน้อยอยู่โก้ยบ่ลงมา
โอ้นี่หอยหอยบักไง
นะ
หอยซ้ำจานนี่โอ้จานนี่ก็ยังน้อยกว่านะเว้ยเนี่ยนี่ว่าเห็นหอยมันนะโอ้พีแล้ว หอยมันนะ ก็คิดว่าแจ็คโตมันแย่ไปแล้ว
ไอ้กบ หุ่งอย่างเงี้ยหุ่งอ่ะ ไอ้พ่อใส่เลยเหรอเอาเบอร์ไปก่อน ใส่ก็ใส่ได้เป็นอย่างตู้ใส่ตู้เย็นนะ มันบานนะ ใส่ตู้เย็นเนี่ยตู้เอานี่เอากระดาษไปตู้ใส่ตู้เย็นเลย
มาตำเครื่องเสร็จแล้วแล้วก็รอปรุงทีเดียวอันนี้ เดี๋ยวมาทำ เห็ดต่อครับผม
เดี๋ยวค่อยไปเอาบุกพริกออนบุกก่อน ผมก็มาลอยก่อนนะ ไปกลับก่อน
บัดนี้ก็จะทำการปรุงแกงหน่อไม้ใส่ ใบยะนางไปแล้ว
โอ้คิดฮอดคงอยู่คนอยู่กรุงเทพแท้เนาะได้กินจั่งซี้บ่ครับ
โอ้ย ฝันไปเถอะ
เป็นจั่งใดคนอยู่ห่างกรุงเทพห่างไกลอะ คิดฮอดบ้านบ่ครับ ใส่ยานางแล้วใส่เครื่องครัวแล้วเครื่องแกงบ่แม่นเครื่องครัวเนาะ ว้าโอ้ยรุ่นนี้เนาะมักพริกลอยอะ หักเน่าว่าติบัดนี้เนี่ย
เออพริกป่นใส่แล้ว
ชะอม
แปลเป็นไทยเขาเรียกหักเนาครับเออไม่ใช่ครับภาษาไทยเรียกหักเนาครับว่าติ
กา กา
ชะอมเออ
ไทยอะ
ภาษาไทยชะอมว่าบ้านเราหักเนา
ไทยเนาะ
เอ๊ะเน่าอีหลีติดมเบิ่งก่อนเด้อเอาดมเบิ่งครับเน่าอีหลีบ่นี่ มันบ่เน่าเด้ หักเน่ามาจากไหนครับมาจากต้นครับปลอดสารพิษแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้เขาเอิ้นดอกอิหยังก่อนล่ะ ดอกมันติ
บ่เห็นดอกกระเจียวมาเด้
บ่แม่น ก็พืชฮ้อนดอก เชื่อมหอมดอกหอม
ดอกอีหอม อ่าอันนี้
ภาพแบบเป็นชื่อห้อง
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอีหอมมานะเออ มันก็ เคี้ยวไปมันก็จะหอมๆหน่อยอะไรประมาณนี้
ดอกกระเจียว
บ่แม่นกระเจียวดอกอีหอม
เจ็ด เจ็ดดอกเท่าไหร่วะยี่สิบบาทสิ
ดอกอีหอมเอ้าภาษาไทยเอิ้นหยังก็แล้วแต่ดูเอาครับ
แล้วเราเก็บแม่มาขายเดี๋ยว
นี่
ขายตายก่อน
อยู่กรุงเทพได้ซื้อกินอยู่
อ๋อผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ได้ซื้อกินเด้อครับ
ให้เพิ่นหูหนูบ่ได้ให้นะ
อยู่พีบ่ได้ซื้อกินครับ
บ่ปลาบ่สมบูรณ์ก็บ่ใส่ออกได้ดอกนะ
ซีกได้เห็ดอ่ะซีกได้
เอ่อปลาเออแม่นๆๆถ้าปลาได้บ่สมบูรณ์บ่ได้กินเลยดอกอันเนี้ย
มันก็ได้ยาก็ตัด นี่ นี่กิน
นิดหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นมา
อันนั้นก็จะทำการ ใส่เห็ดว่าซั่นเห็ดเห็ดหูหนูใส่ไปแล้วหูหนูป่า
หมูปลาพันธุ์ไทยเอา
โอ้กำลังล้างอยู่เป็นหูหนูป่า อันนี้เป็นเห็ดปวก
เห็ดโคน
เห็ดปวกนะเห็ดโคน
เห็ดปวก
ภาษาไทยเห็ดโคน
ภาษาบ้านเขาเอิ้นเห็ดปวกอยู่
อืมบ้านค่อยเอิ้นเห็ดปวกเด้
เห็ดปลาบ่
ภาษาไทยเขาเอิ้นไก่ว่าติอันหุ่นนะภาษาบ้านผมเอิ้น chicken ครับ ไก่ปิ้งนะ อันนี้ไม่ใช่ไก่ย่างวิเชียรนะครับ เป็นไก่ย่างห้วยระหงครับผม ไก่ย่างบนเตาร้อนๆ
อ่ะเอาไหมแล้วก็
เหนียวจวดเหนียวจวด
อืม
เขาปอกมานะไอ้ก็เนื้ออีหอมหรือเขาล่ำมันรถ
ล้างนะ
โอ้ยแก เอาไปกินลูกเลย
กินเมียนได้เบิดอ่ะ
โอ้ย
ตัวแข็ง
เอา
ประหยัด
คนเฮ้ยมาแล้วหรือยัง
หา
มากัน
หาเกียร์ดิ
อืม ข้าไก่สุหุ่นหรือข้านะทุบหัวสัตว์ตัวนี้ เข้าไปตาได้กินเข้าอยู่นี่
อันนี้ปิ้งไก่ห้วยละหงครับ หากินยากครับ ถ้าไม่มาห้วยละหงไม่ได้กินปิ้งไก่ห้วยละหงนะครับ
กดไปขบ
ลอง ให้ให้เชฟเขาชิมดูก่อนครับว่าเป็นจังไดรสชาติอ่าอ้ามเป็นจังไดครับ
อืมแซ่บนัวเยอะ
ปานเอ่อปานไก่ปิ้งเลย
ให้จิ้มไว้ก็ได้คนเอา อบ ให้จิ้มหมูนั่นก็ได้
แซ่บเสยพี่น้องแซ่บเสยสิ
อืม
ฮะ
มากินแล้ว
มาแล้วครับ
นี่ละงกเดี๋ยวเหาะเขาบอกได้กันที่เหาะ นี่ละงกนะ
มันกบไว้ให้เขาเห็น มาอยู่มันดิ
เออเอาซ้อนให้ค่อยได้นะนี่นะเออ นั่นนะนะ
เห็ดละโงก
แต่แกได้กี่โดนนะเห็นละงกวะ
เออไปเรียนผมรู้แล้ว
ภาษาไทยเอื้นอย่างเห็ดเห็ดละโงกกับละโงกนำกันนี้นะวะ
ก็ลงงู
ละโงก จักไอ้สู่ให้แปลอะไรเถอะครับผมก็บ่รู้หรอก ขอภาษาไทยลมเนี่ยนะ ตั้งแต่โอ้ถ้าบ่มีโควิดนี่บ่ได้มายุ่งสีซ้ำเนี้ยหาร้องหาลำอยู่ครับ
เก่งเห็ดปวกงาทีนึง
มันก็จะออกเดือดปุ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 ด มีเห็ดนั่นอ่าโอเคแล้วก็รอไปเรื่อยๆรอจนกว่าหน่อไม้มันจะสุก ถ้าใครไม่ชอบขมก็ต้มนานๆนะครับผมถ้าใคร
มันมีขมแล้วนัวเนอะบ่
ฮะ อ๋อบ่มีขมเอ้า
ทุนให้ใครทุกคน
มันก็แล้วแต่ผู้มักแล้วบัดทีเนี้ย
ปลาร้าเบิดทีเนี่ย
เอาเห็ดไปเลย
ฮะ
เนี่ย
รู้เหรอวะ
อันนี้ก็ใส่เห็ดโคนนะครับผม
บ่ว่าดอกเละหรอวะ
ว้ายเละบเละกระซังแล้วหากินยากอีใจเนี่ย
ใส่เห็ดหูดิสันพร้อม
อืม
เห็ดหูอะไร เห็ดหูดิสัน
อืม
เห็ดหูหนู
เห็ดหูแรด
เห็ดหูหนู หีหนูหีหนู
อืม
ยัง
พอใส่เห็ดไปแล้วก็รอให้มันสุกครับผม เดี๋ยวก็จะได้ใส่ผัก ชะอมหรือผักเน่านั่นแหละครับ
เขาบอกเขาเก็บมาแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยสำนี้ก็เอาละ
ไอ้นี่เก็บมันทั้งไร่อะ เอาไปเก็บลูกสาวเยอะมา
โอนตัวไปหากินอย่างซื้อตัวสิได้กิน เก็บมาก็ห่อเอาเหาะเฮ็ดหยังก็ห่อเอาแยะ ย่างก็กึกกักกักงึกงึกงักงักเป๋ซ้ายเป๋ขวา
บุ้มบุ้มบั้มเดียว
เออ
บ้าน
อ้าวมาแล้วครับผมเอ้ยถ้วยบักไงหม้อบักไง
มาไหมเพาะ
เอารถมากิน
มาแซ่บด่วน
ก่อนเลย เอาไปสามหม้อกินเลย
เอาให้พอครัวชิม เปิดงานครับผม
ผมพี่ก็ออกแม่
อ่า อ่าปลากบแล้วเอาปลากบซอยตันเอา
เนี่ย
ปลาปลากบซอยตันครับชิมครับว้าวบีบ
ลิ้น
โอ้ยว้าด้านลิ้น
อ้าวเป่าก่อนก็ได้ตัว เออเอาอ้ำรสชาติเป็นไงครับ
นี่อ่ะ
เนี่ย อ้าว
เต็มนะ
แซ่บด่วนครับ เอา
มันไปอ่านหมด
เนี่ยเอา
เขา
พวกได้อีซิมนำเลยเอาเลยเอาอ้ำครับผมเอาอ้าป้าครับงำรถครับ เออ โอ้แซ่บด่วนครับ
ลูกรถนะครับลูกรถลูกรถ
เอาลูกโดดก็มีว่ะโอ้
แม่
เอาเอาเอา
หน่วยสุด
พ่อครัวเป็นคนทำต้องชิมให้ให้ผู้ชมดู
นี่เหรอมีน้อยอยู่เลยวะ
เนี่ย
นี่เนี่ยเว้ยอะคอยอะ
อ้าวยานมักพริกไข่บวกใส่หลาย
เยอะเยอะเยอะมีน้อยครับมีมีมีน้อยมันใหญ่
อืม โอ้ปาดเหงือเลยวะคนบ่กินเห็ดนี่ก็ได้ <laughs> ปั๊บนี่โอ้รสชาติเป็นไงครับ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ธรรมดาครับ
ธรรมดาโอ้ยกินฮอตคนอยู่กรุงเทพเลยเนาะ เอ๊ะได้ละเห็ดปวกอะซิมเห็ดปวกให้โซเลยนะ
อืม ว่า
เห็ดปวกอะ
นี่คนโตแล้ว
นี่นี่นี่เห็ดโคนเห็ดโคนนี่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 เสียบปั๊บ ไอ้หวนๆครับแซ่บดีขนาดครับผมเอา โอเคครับ เออซาวมิวสิกอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวกินแกงหน่อไม้กันก่อนครับกับกับน้องๆนี่เฮ้ย
อ๋อ
ไปหาอย่างก็บ่ได้อย่างน้ำหมู
อืม
เอ
ไปไปไป้
ย
มีจะเมาใส่ให้พอเดียวแต่เพิ่งกินเดียวมึงกินเดียว
เออ บัดไปหาเลยพวบัดไปหาแล้วบ่ได้อย่างน้ำหมูบัดกินได้กินหลายกว่าหมูโอ้ตายตาย
แต่ก็เป็นรถ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็เออซาวด์
นอนพักสี่ประมาณนี้
มิวสิคขอลาไปก่อนครับผมถ้ามีงานวงดนตรีงานลูกทุ่งหรืองานอะไรเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูทีหลังนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดก็อยู่กับเพื่อนกับฝูงกับญาติญาติพี่น้องแบบนี้ครับ หาของป่ากินไปเรื่อยๆครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้เออซาวด์
ยูทูบเบอร์
มิวสิคขอลาไปก่อนครับผม
มองไปให้ให้เห็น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 